สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ
แชร์ก่อน
วันนี้มาแบบ
เซอร์ไพรส์
<laughs> แบบเซอร์ไพรส์แบบ รวดเร็วทันใจนะครับ แบบไม่ได้ คิดไว้ก่อนไม่ได้นัดกันไว้ก่อนนะครับ
แวะมาทานกาแฟที่บริษัทค่ะ
<laughs> ครับพอดีแพรวพราวแล้วก็น้องซัน แวะมาธุระแถวพระโขนง ก็เลยโทรมาถามว่าอยู่บริษัทไหมถ้าอยู่เดี๋ยวจะแวะมาทานกาแฟบอกอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยครับ
มาถามข่าวเจ้านายเห็นเจ้านายเปิดรับ ออดิชั่น
นักร้องครับ
นักร้องหน้าใหม่
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะก็เห็นแบบ มีแต่คนเสียงดีๆมาเยอะเลย
ครับก็มีสมัครมาเป็นร้อย
โอ้สมัครมาเป็นร้อยเลยเหรอคะ
<laughs> เป็นร้อยเลยครับ
โอ
แล้วก็คัดเหลือที่มา
้
final สุดท้ายก็16คน
เหลือ16คนอ๋อ
ครับครับแต่จริงๆคิดว่า
จะรับกี่คนคะ
เราจะรับสัก2-3คนก็พอ
อ
คือหมายถึงว่าเอามาแบบ
ืม
ผู้เข้ารอบใช่ไหม
ยังไงฮะผู้เข้ารอบฮะแล้วก็ ยังไงก็พยายามจะผลักดันให้ มีชื่อเสียงให้ได้
ค่ะ
นะครับไม่ใช่รับเยอะๆแล้วก็ ทำบ้างไม่ทำบ้าง
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อันนี้แบบมาแล้วเราทำแบบจริงๆจังๆ
ทำนะ
นะครับ
ที่เจ้านายรับสมัครอะจำกัดอายุไหมคะตอน
ไม่เกิน30นะครับไม่เกิน
อืม
30
30ครับคือเอารุ่นผมเนี่ยครับแก่กว่าผมไม่ได้
ก็เห็น
<laughs> ครับ
หลากหลายผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกันครับ
ผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้หญิงเยอะกว่า
ผู้หญิงเยอะกว่า เดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆนะครับ
นะครับ
น้องซันนะครับเพิ่งมีโอกาสมาคุยกันเป็นครั้งแรก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่า
<laughs> ที่ผ่านมาก็โชว์กันไปโชว์กันมา
เป็นเกียรติมากๆครับวันนี้ได้มาพูดคุยนะครับมาพบปะกับเจ้านายนะครับซึ่ง มาที่นี่นะเป็นครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยมา
เอาวัน
วัน
วันเกิด
เกิดวัน
เกิด
เจ้านายใช่ครับคนเยอะมากครับ
เกิดครับ
นะ
<laughs> จริงๆวันเกิดก็ไม่ได้เชิญนะคือจะมีบอกเชิญผู้หลักผู้ใหญ่บางคน
ใช่ค่ะ
แต่เพื่อนๆในวงการส่วนมากก็จะรู้ว่าจะทำบุญวันที่
ใช่ใช่
21 มิถุนา
ค่ะ
ก็จะมากันนะครับปีนี้พอดีครบรอบเป็นหนุ่มก็เลยเพื่อนๆก็เลยมากันเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่คือปกติเจ้านาย
<laughs> นะครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนหรือว่าลูกๆศิลปินเนี่ยจะรู้เลยว่าวันที่21อ่า21มิถุนา
ครับ
ครับของทุกปี
จะเป็นวันเกิดของเจ้านายทุกๆปีจะทำบุญ
ครับ
จะทำบุญ ก็จะรู้เลยว่าวันนั้นต้องว่าง
ปีนี้ ครับปีนี้คนมาเยอะเป็นพิเศษนะ
<laughs> ค่ะ
เยอะมากปีนี้
นักร้องก็เยอะมากเลยครับ
ครับครับมากันก็เรียกว่ามาพบปะสังสรรค์กัน
เยอะมาก โอ้โหสวัสดี
นานๆ
3,000กว่าท่านเลยขอบคุณค่ะ
โอ้ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้เจ้านายเป็นพระเอกค่ะทุกวันนี้
โอ้
ผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นอินฟูท่านหนึ่ง
พยายามอะครับไม่งั้นเดี๋ยวความดังจะสู้น้องซันไม่ได้สู้น้องแพรวไม่ได้
ยังไม่ดังเหรอครับเจ้านาย
<laughs>
พักหนึ่งก็ที่ไลฟ์บ่อยๆคุยกับ นักร้องบ่อยๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มี FC เข้ามาติดตามเยอะพอสมควร
ค่ะ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งขยันเกินเหตุหายไปเลย
อ๋อ
หายไปเลยก็หยุดนิ่งเลย
ค่ะ
<laughs> ก็
แล้วเจ้านายต้องมีเพื่อนคุยยังไงเพราะว่าเจ้านาย
ช่วงนี้ก็เลย ครับ คุยคนเดียวไปไม่ถูก
บางทีเจ้านายก็เออ <laughs> มันไม่มีคนชง
<laughs> เป็นคนคุยไม่เก่งอะครับคุยไม่เก่งครับ
ค่ะ
ตอนนี้เจ้านายมี plan ที่จะมีเตรียมปล่อยเพลง อยู่ไหมครับ
ของใครบ้างคะ
ก็มีฮะมีก็ตอนนี้ก็ที่ เพิ่งออกก็มีนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์นะครับก็เป็นแนวสนุกสนานของดนตรีลูกทุ่งนะครับ
อ่าพี่นุ่น
ค่ะ
แล้วที่เพิ่งปล่อยไปก็มีจันจวงดวงจันทร์
ค่ะ
อืม
น้องสาวของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ค่ะ
แต่ที่อัดเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้วางนะครับก็มีแม่นกน้อยนะครับ มีพี่เอ๊ะปีนี้พี่เอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ก็อัดด้วย
อ๋อ พ่อเอ๊ะ
<laughs> พอเอ๊ะ
อ๋อ
พอเอ๊ะพอดีแกถูกใจอยู่เพลงหนึ่งแกก็มาถามผมว่าในห้าง ผมชอบเพลงนี้มากเลย
ค่ะ
ผิดหวังซ้ำเท่าบอกเลยก็ได้
อ๋อ พี่ปังคำเทา
ลิขสิทธิ์ของใครบอกก็ลิขสิทธิ์ของผมนี่แหละถ้าพี่เอ๊ะจะร้องมาร้องเลย
โอ้ยพ่อเอ๊ะ พ่อเอ๊ะไปผิดหวังกับผู้ใดเนาะซ้ำเทาเนาะพ่อเอ๊ะ
ก็ทำดนตรีแบบมันๆนะครับคือดนตรีเปลี่ยนแบบสไตล์แบบดิ้นอย่างเดียวเลยสนุกสนาน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย พอเอ๊ะแกร้องดีด้วยทีนี้บอกแกบอกพี่แกชอบมากก็คงจะไม่นานเกินรอที่จะ
ค่ะ
ปล่อยมาให้เพื่อนๆ FC ของระเบียบวาทศิลป์ได้ชมกัน
ค่ะ
แล้วก็มีเต้าหยองอีกเพลงหนึ่งนะครับที่อัดเสร็จแล้วที่ยังไม่ได้ปล่อย
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีเพลงลำซิ่งของบัวผันทางโสอีกเพลงหนึ่ง
อ่
ค่ะ
นะครับที่อัดเสร็จแล้ว
า
มีเด่นชัย มีเยอะ
ค่ะค่ะ
โอ้หลายเพลง ก็ต้องฝากด้วยนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับ
ครับ
ฝากให้กำลังใจ
ทาง
ลูกๆของคุณพ่อด้วยนะคะ
แล้วก็อีกศิลปินที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยอย่างที่ในห้างบอกว่าการที่เราเป็นผู้สร้างอย่างเงี้ยหนึ่งที่เขามาอยู่กับเราแล้วในองค์กรท็อปไลน์
ครับ ครับ
ค่ะ
ในห้างบอกว่าเราต้องทำเพลงกับเขาก็ฝากรอติดตามด้วยยังไม่ได้เปิดเผยใช่ไหมครับว่าเป็นใคร
ครับ ใช่ ยังครับก็คงเป็นอาทิตย์หน้า
โอ
ที่จะบอกว่า
้ติดตามติดตามครับ
น้องคนไหนคนไหนที่จะเป็นคนโชคดี
เนี่ยมาแล้วมาอีสานแล้วบอกอีสานแล้วเออน้องคนใดแล้ว
ช่วงนี้เดินสายอีสานบ่อยฮะ
ค่ะ
เดินสายเปิดวงอีสานบ่อย
แต่วันนั้นอ่ะพาคุยกับเจ้านายแล้วว่าวันที่ซันจะเปิดวันที่เราจะเปิด SP Band อ่ะ
ครับ
เราจะเชิญเจ้านายไปเป็นประธานให้แต่จะเอาใกล้ๆนี่แหละไม่ไปไกลเอาแถวปริมณฑลนี่แหละค่ะ
ครับ วันที่เท่าไหร่รู้แล้วยังมั้ย
กำลังล็อกวันครับเพราะว่าเราจะดูวันของนักดนตรีด้วยเพราะว่าเป็นดนตรีคนกับ
ครับ อ๋อว่าว่างวันไหน
แพรว่าน่า
คนละที่
ครับ
จะเป็นพฤศจิกา
ครับครับ
พฤศจิกา
ได้ครับ
เดี๋ยวแต่เราต้องบอกนักดนตรีด้วย
อืม
ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็สำคัญเลยครับอยากจะเชิญในห้างเลยนี่ผมเชิญด้วยงานแต่งประมาณ
อ๋อ ครับครับ
มกราวันที่19ครับ
19เดี๋ยว
อ๋อครับ
19 มกรา
เอากันแต่ให้เจ้านายล็อกไว้ก่อนตอนแรกบอกว่า 27
สองงานเลยนะ
ค่ะตอนแรกบอก27ธันวาแต่ตอนนี้เลื่อนเป็น 19มก
เริ่มเป็น 19มก
ครับครับ
รา
ราครับ
แต่ยังไม่พิมพ์การ์ดไงก็เลยยังไม่ได้เอามา
เยอะ ครับ อ๋อได้ครับได้ครับ
เชิญเป็นแบบทางการ
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าไปงานเปิดวงก็อย่าลืม ติดพวงมาลัยให้บ้างนะครับ
<laughs>
แข่งกันนักร้องแข่งกันนักร้อง
หรือในห้างจะขึ้นไปสักหนึ่งผลงานเพลงครับ
โอ้ยต้องไปซ้อมเลยอย่างนั้นนะต้องไปซ้อมหนัก
หนูไม่เคยเห็นเจ้านายร้องเพลงเลย
ผมอะประเภทหัวสูง ชอบร้องเพลงฝรั่ง
โอ้โห
โอ้
จะบอกให้นะคะหนูไปอเมริกากับนายห้างนะคะ เดินทางไปคอนเสิร์ตที่อเมริกา
ครับที่ฮาวาย
แล้วเจ้านายเป็นคนพาไป
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดานะคะจะบอกให้
สุดยอด
ติดตมค่ะแล้วว่าไม่ถ้าไม่ได้เจ้านายเนี่ยคือตายเลย
โอ้ยเดิน ผมดีว่าสายตาแวบหนึ่งผมนึกว่าออกกันไปหมดแล้ว ผมอยู่ช่องสุดท้ายเดินผ่านมาเอ๊ะ
ครับ
แพลวเป็น
แพรจะมายืนอยู่หรือเปล่าเนี่ยแวบแวบสายตามองไปข้างหน้าก็ไม่มีหันมาอีกทีโอ้โหติดอยู่ตมนี่เอง
แล้วทำไงอ่ะ
คือเขาถามว่าตอบไม่ได้ไง
ก็เข้าไปคุยอะครับ คือแพรเนี่ยเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมาก
หึ
ฝรั่งตมถามมาเงียบเฉยอย่างเดียวยิ้มอย่างเดียว
แล้วเขาไม่เคยไปเข้าใจไหม
ครับ
แล้วมันเป็นใช่ค่ะ
ครั้งแรกวะอันนี้
ครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ไปอเมริกาเนี่ยครับ
ตื่นเต้นไม่เคยไปที่แบบว่าอเมริกาครั้งแรกเคยไปเมืองฝรั่งครั้งแรกอ่ะ แล้วแบบว่าตื่นเต้นมาก
ครับ
อ่ะไม่พูดเลย พูดไม่ออกเลยคือตกใจแล้วตื่นเต้นแล้วกลัวด้วยอืม
ครับ แล้วแพรวรู้ไหมว่าเขาตีไม่ผ่านแล้วนะนั่นน่ะ
ไม่รู้เลย
ตีไม่ผ่านแล้วนะเพราะว่าไม่ตอบไม่อะไรทั้งสิ้นดีว่าผมเห็นซะก่อนเลย
โอ้
อืม
เดินเข้าไปคุยให้ก็ถึงได้จบ
ใช่
แล้วเจ้านายบอกว่าไงว่าเขา
คือเราถูกต้องไงฮะเรามาท่องเที่ยวมาอะไรแต่เราไม่ได้ไปแบบธุรกิจนะฮะเรามาท่องเที่ยว
มาถูกต้อง แต่เราทำวีซ่าไปแล้ว
แต่เรามีหลักฐานเขาขอดูอะไรเราก็หยิบให้เขาดูได้แต่เขาขอดูอะไรแพรวก็ยิ้มอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็ตกใจไม่มีประสบการณ์
ดีแล้วเน้นนิ่งไม่เน้นถ้าผมใช่ไหมถ้าเป็นผมนะผมเน้นมั่วเลย
ใช่อาจารย์เขาจะมั่วเลย
ผมจะกล้าเลยพูด
คือภาษาอังกฤษต้องกล้าพูดฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องศัพท์เขาจะเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นเขา
อืม
จะผิดศัพท์บ้างผิดอะไรบ้างแต่เขาเข้าใจ
อ่า
ผมเนี่ยก็ดำน้ำบ่อยนะภาษาอังกฤษเนี่ยนานๆพูดทีเนี่ย
อยากกินกาแฟทำไงดีวะ คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงคือไม่กล้าแหละอันดับแรกคือไม่กล้า
เนี่ยคนดังก็อย่างเงี้ย พอผ่านตมที่ตรวจ
เข้าใจไหมว่าทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว
ที่ผ่านตมมาได้นะฮะผมกระเด็นก็เดินออกไปหันไม่ที่เอ้าแพรกำลังถูกค้นกระเป๋าอยู่นู่น
อืม
คือแต่ต้องบอกว่ายุคเมื่อก่อนอะด้วยโทรศัพท์ ก็ไม่ได้แบบ
ใช
ไม่ได้แน่นไม่ได้หมายว่า
่ สื่อโซเชียลอะไรก็
อ่า
ไม่ได้ติด
ไม่ได้เนี่ย
ขนาดนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งเลยครับเวลาเราไปต่างประเทศเนี้ยโทรศัพท์นี่ช่วยเราได้ไหมการแปลหรือการที่แบบ
ปัจจุบันนี้ครับ
อ่า ใช่
ครับครับเดี๋ยวนี้
ผมนะถ้าโทรศัพท์แบตหมดนะเหมือนเป็นใบ้เลยนะ เจ้านายเพราะว่าต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนที่เรียนเก่งมากแต่ผมเอาตัวรอดได้
ครับ ครับ
โดยที่ หาเพื่อนช่วยอะไรเงี้ยครับ
ภาษาอังกฤษขอให้กล้าพูดเถอะคือถูกบ้างผิดบ้างเขาเข้าใจก็พอ
มั่วไปก่อนทุกวันนี้หนูไปหนูก็อ่ะมั่วไปก่อน
นะต้องมั่ว มั่วไปก่อนเลยพูดไปเถอะเขาเข้าใจไม่เข้าใจภาษาใบ้ก็ยังได้
ไป ไปเช็คอินโรงแรมอย่างเงี้ย คือแบบพูดยังไงวะแต่เอาไว้ก่อนเพราะตอนนั้นน่ะลูกไปด้วยไงลูกไปด้วยไม่ได้ฉันเป็นแม่ฉันต้องโชว์พาวในความที่ฉันเป็นแม่ฉันต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ย เดินไปเลยก็อาศัยมั่ว มั่วมั่วถูกอ่ะโอเครอดตัวไปอย่างเงี้ย
ครับคุยภาษาอังกฤษบางคนไม่กล้าพูดหมายถึงว่ารู้นะแต่ไม่กล้าพูดเพราะว่าเก่งว่าเดี๋ยวจะพูดผิดพูดถูก
FC บอกว่าคุณพ่อในห้างน่ารักมากน่ารักกับแม่แพรวตลอดเลย
ครับ
แล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแฟนเพจหรือเป็นเฟซส่วนตัวครับ
เป็นเฟซส่วนตัว
เป็นส่วนตัว
ฝาก
นี่เฟซส่วนตัว
เลย
กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เฟซส่วนตัว
ครับ
นานๆจะได้มีโอกาสมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตาพูดคุยกันนะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องซันวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มานั่งคุยกัน
ครั้งแรกนะพี่ ใช่
ได้ร่วมกันครับ
นะครับ แต่เมื่อกี้เลี้ยงกาแฟไปแล้วนะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าผ่านมาแล้วไม่ได้เลี้ยงกาแฟนะฮะผ่านเข้ามาแล้วผมเลยถือโอกาสว่าเดี๋ยวมานั่งคุยกันเลยแล้วเดี๋ยวค่ากาแฟ
ทุกวันนี้เจ้านายก็ยังกาแฟเช็คอินก็ยัง นี่ใช่ไหมคะ
ครับก็ยังขายดีอยู่กาแฟเช็คอินนะ
ทุกคนค่ะถ้าใครแบบผ่านไปผ่านมาตามร้านขายยาหรือตามร้านค้าถ้าเห็นกาแฟเช็คอินนั่นคือของนายห้างนะคะทุกคนก็
ครับ ก็เป็นกาแฟบำรุงสุขภาพท่านชายนะฮะ
นะคะผู้ชายใช่บำรุงสุขภาพผู้ชาย
ครับ
ผมทานได้ไหมครับ แต่ผมไม่
โอ้ย
แต่ผมไม่ได้ทานกาแฟไง ผมไม่ได้ทานกาแฟ
แต่เขาเป็นคนที่ไม่ทานกับ
คุณพ่อผมได้ไหม
ได้
ได้ทานได้หมดเลยอันนี้
ได้เดี๋ยวผมลอง
ครับความดันสูงอะไรต่ออะไรทานได้หมดไม่มีปัญหา ครับบำรุงสุขภาพร่างกายดีแข็งแรง
วันนี้ก็ถือว่าเราได้ข้ามจากรังสิตมาถึงตรงนี้เลย
ครับ ครับ
วันผมมาสองรอบผมเมาส์มอยหน่อย ผมมาทางแคบมากเลยครับเจ้านายครับ
ครับ
ทาง
มาทาง GPS ไงแล้วหนูไม่ได้ดูทางช่วยไง
อ๋อ ไปเข้าซอย48อันนั้นจะแคบ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วหนูไม่ได้ดู
GPS
มอไซค์เยอะ
ทาง
ส่วนมาก
มาก
GPS ส่วนมากจะพาเข้าทางนั้นตลอด
ใช่ค่ะ
บางคนเข้ามาตกใจนึกว่าผิดทางหรือเปล่า
ใช่
แต่จริงๆถ้าเข้าทางซอยภูมิจิตทางด้านพระรามสี่เนี่ย
ใช่ค่ะ
สะดวกสบาย
ข้างร้านยางคือเลี้ยวซ้ายอันนี้คือหนูจะจำตั้งแต่มาท็อปไลน์แรกๆเลย
ครับ ครับ
เห็นยางมิชลินเห็นยางเนี่ยฉันรู้เลยว่าเลี้ยวซ้ายตรงนั้น
ครับ
แต่หนูตื่นขึ้นมาอีกทีเมื่อกี้เห็นพี่บอยแบบตะคุ่มตะคุ่มอยู่แล้วก็จะเลี้ยวอะค่ะเข้าซอยแล้วมันติดมอไซค์แล้วแกต้องลงไปเอามอไซค์น่ะออกเมื่อกี้อะมันไม่ได้
ครับ
ซอยแคบมากครับคือเข้าไปอ่ะผมก็เลยแบบลุกขึ้นมาเพราะรู้ว่าทำไมมันถึงชะลอช้าอ๋อซอยนี้เพราะวันที่มาวันเกิดก็ซอยนั้น
<laughs> เอาใช่
แต่วันที่มาวันเกิดเนี่ยเป็นรถทรานส์ฟอร์เมอร์แต่วันนี้เอารถตู้มาแล้ว
รถตู้มันยาว
ใช่
มันยาวครับ
มันจะอ๋อใช่ใช่เพราะทางมันแคบมากนั่นน่ะ
แค่นั้นไม่พอเจ้านายครับผมปวดท้องด้วย
ครับ
ผมปวดท้องมาก
ปวดท้องแล้วแบบ มีห้องน้ำไหมบริษัทจะไม่มีห้องน้ำได้ยังไง
ผมมาปวดท้องมากผมอยู่นิ่งไม่ได้เลย
GPS จะเข้าซอยนี้ประจำเลยไอ้ซอยที่มันง่ายๆมันไม่นำพาไปก็ไม่รู้
วันนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยครับเราไปทำ
แล้วคืนนี้วงเล่นที่ไหนนะ
คืนนี้กัน
สระบุรีค่ะ
สระบุรีครับ
อ๋อสระบุรีนะครับ
เล่นเร็วด้วย
ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมอยู่ใกล้ๆสระบุรีอำเภอ
เป็น อำเภอแก่งคอยครับ
อ๋อแก่งคอยนะครับ
แก่งคอยครับ
ก็แวะไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ ทีมงานแสงทองแพรวพราวแสงทองนะครับแสดงอยู่ที่แก่งคอย
ค่ะ
ครับ
ใช่ ที่สระบุรีจากนี้ไปก็น่าจะประมาณ
สระบุรี
เกือบ2 ชั่วโมงอยู่นะ
มีคนบอกว่าคุณพ่อในห้างอยู่ใกล้ๆนี่เองหนูอยู่แถวเทพรัตน์
ครับ เทพรักษ์ผมอยู่แถวพระโขนงนี่ครับ
เทพารักษ์ใกล้ไหมคะเจ้านายจากนี้
เทพรักษ์อยู่สมุทรปราการถ้าไปมันก็ไม่ไกลอะครับเดี๋ยวนี้วิ่งสะดวกสบาย
ครับ ครับผมแล้วก็ชักชายเขาบอกกดติดตามแล้วนะครับขอบพระคุณครับผมแทนเจ้านายด้วยนะครับ
ยังไง ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
นะคะ
แล้วก็ฝากกดติดตามก็ดีนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหายติดตามไปตั้งนาน
อืม อ่า
แต่ช่วงนี้เริ่มเข้ามาละเริ่มเข้ามาครับ
เริ่มแล้วเริ่มเข้าสู่วงการ หมอลำแล้ว
เพราะช่วงนี้จะมีไลฟ์แล้วก็มีข่าวสารอะไรต่ออะไรออกทีหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะทุกคนเราติดตามนะคะว่าใครจะได้เป็นนักร้องในสังกัดของค่ายท็อปไลน์ที่เจ้านายจะเอามาปั้นเป็นดาวดวงใหม่
ครับ ครับ
ครับ
อ่า3 คนใช่ไหมคะ
3 คนประมาณเนี้ย3ไม่เกิน 4 คน
ก็ ใครที่อยากติดตามและอยากรู้ว่าเป็นใครจะมีผลงานอะไรหรือว่าเป็นคนจังหวัดไหนเดี๋ยวเร็วๆนี้
ครับ อาทิตย์
อาทิตย์หน้าครับ
หน้าคงจะประกาศผลออกมาว่า
ประกาศผลนะครับ
ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ใช่ครับฝากกันด้วยว่า
คือหนูเข้าใจความรู้สึกของ ผู้ปกครองนะที่เวลาเอาลูกมาแล้วแบบเอามาแบบดันลูกแล้วมาชมมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับมาเชียร์กันเยอะกองเชียร์เยอะ
นึกถึงแม่ ใช่นึกถึงแม่แบบว่าพาแบบอยากให้หนูเป็นนักร้องอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เอาแบบว่า
อืม
ขอร้องหน่อยแต่ก่อนเป็นแดนเซอร์ไง แม่ก็อยากให้ลูกตัวเองร้องรู้ว่าลูกตัวเองร้องเพลงได้แต่แม่ก็จะแบบไม่กล้าเป็นคนที่แบบไม่กล้าแต่พยายามที่จะผลักดันบอกว่า
ครับ
อยากให้ลูกขึ้นร้องสักเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยนึกถึงแล้วแบบว่าแบบสงสารแม่อะคือแบบอยากดันลูกอ่ะ
ครับ
เอออยากดันลูก
พ่อแม่ก็อย่างนี้นะครับยังไงก็อยากจะให้ลูกเต้าได้ดิบได้ดีกัน
เออ
ถูกต้องครับบางที
นะครับ ก็มาเชียร์กันเยอะครูบาอาจารย์ก็มาเชียร์กันเยอะ
สำคัญที่สุดเพราะว่าบางทีตอนนี้ผมเองก็หันไปเห็นแบบน้องๆต่างจังหวัดบางคน
ครับ
เรื่องการเดินทางขาดปัจจัยอย่างเงี้ยมันก็สำคัญนะผมเข้าใจผมว่ายังมีอีกหลายดวงดาวที่เป็นคำที่ว่าปั้นดินให้เป็นดาวอีกหลายคนที่ยังไม่ได้มีโอกาส
ครับ ครับยังมีเยอะฮะมีเยอะครับ
ยังไม่มีโอกาสยังมีอีกเยอะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจ
ใช่ใช่ใช่
ทางท็อปไลน์ก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่พร้อมที่จะมอบโอกาสกับท่านแต่ก็ต้องรอช่วง
ครับ
ที่ในห้างจะเปิดรับอีกเพราะอย่างตอนนี้ก็เยอะเยอะเยอะอยู่
ครับ ฮะ ครับ
นะครับ
แต่แน่นอนเลยคือเจ้านายใจดีค่ะเท่าที่หนูอยู่กับเจ้านายมาคือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่และอบอุ่น ตอนแรกหนูเข้าบริษัทท็อปไลน์เข้าค่ายเพลงใหม่หนูยอมรับหนูเกรงมากเกรงมากแต่พอเราได้มาอยู่จุดนี้จริงๆคือเจ้านายจะใจดีมากแต่ก่อนจะยกโทรศัพท์โทรหาเจ้านายเนี่ย คือไม่กล้าพูดแบบ คือแบบเราเก่งอะค่ะแต่ทุกวันนี้เจ้านายค่ะ <laughs> เพราะเจ้านายเป็นคนที่กันเองมากค่ะกันเองมากแล้วก็
ฮะสบายสบายอยู่แบบกันเองสบายสบายครับ
อยู่กับแบบกัน แบบพ่อลูกจริงๆค่ะทุกคน
ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้ ก็ ฝากเพื่อนๆแค่นี้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ได้ครับ
แพรวกับน้องซันต้องไปวง
ครับ
วันนี้เล่นเร็วด้วยนะครับที่แก่งคอย
ใช่ เล่นเร็วเลยค่ะทุ่มหนึ่ง
ที่
ก็อย่า
ค่ะ
แก่งคอย
ลืมนะครับอยู่ใกล้เคียงแก่งคอยสระบุรีนะครับก็ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ
ครับ ขอบคุณ 3,600 ท่านที่มาพูดคุยกับเจ้านายนะครับฝากกดติดตามเจ้านายไปด้วยนะครับแล้วก็
เอ
ฝากกดแชร์ด้วย
ครั้งหน้า ครับฝากกดแชร์ให้เจ้านายด้วยครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้านายอีกนะครับ
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ